อืม อ๋อเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะ ง่วงนอนชิบเป๋งไม่ใช่หรอกมัน <coughs> แต่เมื่อคืนกลับมา ก็ไม่ได้ดึกหรอก
กี่โมงอะ
พอดีมัน มันมาแล้วมัน อ่ะมา
โอเคเรียบร้อย
โอเคนะมา อุ๊ยโทษโทษโทษ อ่ะโอเคคิดว่าโอเคแล้ว
คุณผู้ชมมาละ2คน
สวัสดีครับกลับมาแล้วครับ กลับมาเรียบร้อยพร้อมกับ อะไรวะพร้อมกับ ความเซอร์ไพรส์ ประเทศไทยนี่มีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะๆนะ คือ <laughs> จะพูดไงก็เซอร์ไพรส์หลายเรื่องนะ เซอร์ไพรส์มากมายตั้งแต่ เรื่องครม.เซอร์ไพรส์เรื่อง เขากระโดง เซอร์ไพรส์เรื่องสว มีเรื่องเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาอ๋อแล้วมีคนชอบมาถามว่า อ้าวแล้วทำไมเขายกฟ้องศาลอาญาเอ๊ยไม่ใช่พูดผิด ศาลฎีกายกฟ้อง คุณนายปองอะไรไหมผมจะไปรู้ได้ไงเรา ถามอะไรที่มันลึกเกินผมไม่รู้หรอกครับขนาดนั้นน่ะ ก็ถ้าจะยกฟ้องแบบนี้ก็ พูดได้ โดยหลักการแล้วกันนะครับ แสดงว่า ศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์เนี่ย คงได้หลักฐานบางอย่างมาแล้วก็จึงมี แนวคิด ในการตัดสินเนี่ยไปทางจะมีแนวจำคุกใช่ไหมพอไปถึงศาลฎีกาปุ๊บ ยกฟ้องเลย ก็นี่ไงผมบอกว่าเนี่ยมันเป็นการกลั่นกรองของศาลซึ่ง เนี่ยมันจึงจำเป็นต้องมีในคดีอาญาเนี่ยมันจึงต้องมีศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์และศาลฎีกานะครับมีคนบอกว่าแล้วถ้างั้นทำไมศาลนักการเมืองไม่มี3ศาลบอกว่า ศาลการเมืองอ่ะศาลนักการเมืองอ่ะ หรือว่าพวกศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มันเป็นศาลที่ พูดอย่างนี้เดี๋ยวอีพวกศาลชั้นต้นมาด่าผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ก็อย่างที่บอกอ่ะ <coughs> ศาลชั้นต้น ก็ ผู้พิพากษาก็จะเป็นแบบหนึ่งประมาณนี้นะครับคือเอาง่ายๆก็ไม่ได้บอกว่าใคร ตัดสิน ดีเลวร้ายแรงงดงามอะไรนะมันขึ้นการสู้คดีอ่ะมันขึ้นอยู่กับ หลักฐานนะ คือการจะฟ้องร้องกันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลักฐานนะครับแล้วก็พอหลักฐานเสร็จเนี่ย ก็ต้องไปดูข้อกฎหมาย หลักฐานและข้อกฎหมายเนี่ยมันจะนำไปสู่การตัดสิน แล้วมีคนถามว่าแล้วตัวผู้พิพากษามีผลไหม จริงๆต้องมีแต่ว่าเมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่มาก คือผู้พิพากษาเนี่ยจะมาเอียงมากไปก็ไม่ได้เพราะว่าถ้ามันผิด จาก หลักกฎหมายเนี่ยก็จะมีคนโวยวายนะครับผม ก็สรุป อะไรที่ไม่รู้ก็จะพูดได้เท่านี้แหละครับนะครับก็เหมือนถามผมมาเรื่อง เชื่อไหมว่ามีผีก็เชื่อแต่ถามว่าเคยเห็นผีไหมก็ไม่เคยเห็น แต่เห็นก็เคยเห็นแค่คนตายอะก็เห็นคนตายอะนะครับคนตายเรียกผีไหม คนตายเรียกศพ คนตายไม่เรียกผี ใช่ไหมครับผีคืออะไร ต้องไปนั่งนิยามมันใหม่นะผีคืออะไร อะไรเงี้ยใช่ไหม คือเราไปเผาศพมันบ่อยๆอะนะแต่เขาเรียกเผาผี
อืม
อะไรประมาณเนี้ยคือจบเรื่องศาลมาถามผมเยอะไม่รู้เรื่อง ขนาดเรื่องที่เห็นๆกันอยู่อะยังตอบไม่ได้เลยแล้วอะไรที่มัน ไม่รู้เรื่องไปตอบได้ไงวะนะครับ ไม่ได้มีความรู้มากขนาดนั้น จึง <coughs> โทษจึงไม่กล้าตอบนะครับก็ เอาเป็นว่าอย่างที่ผมบอกอะเวลาจะสู้คดีกันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ข้อกฎหมายเอาข้อไหน แล้วก็หลักฐานเป็นยังไงนะครับ ถ้าคุณไปฟ้องเขาเนี่ยแล้วคุณฟ้องแล้วคุณ หลักฐานไม่ดี เขาเรียกว่าฟ้องผิดมาตราอย่างงี้คุณก็เจ๊งตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะนะครับผม ย้ำนะอย่ามาถามว่าเรื่องเป็นกลางไม่เป็นกลางอะไรมันผมยังเชื่อเหมือนเดิมว่าศาลต้องเป็นกลางหมดนะครับศาลต้องเป็นกลางหมด แม้ว่า <coughs> แม้ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะ มีอะไรสงสัยนิดหน่อยก็ไม่ว่ากันอะนะครับผมนะก็เอาเป็นว่ามาพูดเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องเขากระโดงอะนะสนุกกว่านะครับ มันเป็นเรื่องที่ นี่แหละก็ต้องบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยมาพรรค ภูมิใจไทยมา เขากระโดงจะยังไงผม